ครับ สวัสดีครับ ผมจักรพันธ์เอ็นมาก วันนี้จะมา สอนวิธีการติดตั้ง AppServ และ Joomla นะครับ อันนี้ผมดาวน์โหลด AppServ และ Joomla มาไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ท่านใดที่ยังไม่มีก็ไปหาดาวน์โหลดตามเว็บไซต์ทั่วไปครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ คลิก ดับเบิลคลิกครับ ไปที่ AppServ ครับ กด Yes ครับ
เย็ดเลยนะ
กด next ครับ next
ไอครี
แล้วก็ I agree ครับ
นี่เราเย็ดอะไร
ต่อไปก็ next ครับ กด next ครับ อันช่องแรกก็พิมพ์คำว่า localhost ครับ ช่องที่สองพิมพ์ พิมพ์อีเมลครับ อีเมล ผมใส่ webmaster dot gmail dot com นะครับ แล้วก็ next ครับ ก็ไปใส่รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ก็ยืนยัน สอง ครั้งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ และแล้วก็ติ๊กคำว่า
การอย่างนั้นก็เวียก็เจี๊ยเจียง
o password support นะครับ แล้วก็ install จังเลยนะครับ
อย่างนั้นก็เวียก็มันลงไป
แล้วก็กด finish นะครับ เสร็จการเสร็จครับ ต่อไปก็มาแตกไฟล์ Joomla นะครับ
กระมัน
เสร็จแล้วนะครับ เปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็น เป็น Joomla นะครับ ก็เป็นจักรพันธ์ครับ เป็นชื่อของผมเองครับ จักรพันธ์ครับ
อย่างนั้นเวียก็มันลง
แล้วก็ copy นะครับ ไปที่ ไดรฟ์ C นะครับ ไปที่ AppServ แล้วก็กดวางไปที่ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ครับ แล้วกดวางได้เลยครับ
รู้สึกว่า
แล้วกดเบราว์เซอร์ขึ้นมานะครับ
เที่ยงคืนนั้นดิอยู่ทางเที่ยงคืนนั้นดิ
พิมพ์คำว่า localhost ครับ slash
โอ้รู้สึกว่า
php
ตั้งแค่แต่สอง
php my admin ครับ แล้วก็ enter ครับ
อัพโหลด
แล้วพิมพ์คำว่า root ครับ แล้วก็ใส่รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ที่เราตั้งไว้
โอ้นี่เคยไป
แล้วก็
ก็เสิร์ช
พิมพ์ฐานข้อมูลนะครับ จักรพันธ์ครับ ที่ได้เปลี่ยนชื่อไว้เมื่อกี้ครับ
บองสารถ
จักรพันธ์ครับ
อ๋อจะบองนี่คือบอง
ก็กดคำว่า create
สารถนี่
นะครับ
บอกหักไม่
แล้วพิมพ์คำว่า localhost slash
เอ๊ะบองสารถ
joomla นะครับ slash อ๋อไม่ใช่ครับ slash จักรพันธ์นะครับ ลืมครับ ก็กด enter ครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนภาษาเลือกเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็กด next ครับ แล้วก็กดต่อไปนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ กดต่อไปก็ยังครับ ผู้ชื่อผู้ใช้ครับ ใส่เป็น root ครับ รหัสผ่านก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ชื่อฐานข้อมูลก็ จักรพันธ์นะครับ เป็นชื่อของผมเองครับ แล้วก็ต่อไปครับ แล้วก็ต่อไปครับ แล้วก็ชื่อเว็บครับ ใส่จักรพันธ์ครับ แล้วก็ใช้อีเมล ครับ จักรพันธ์ครับ at gmail dot com ครับ รหัสผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็กด แล้วก็ยืนยันก่อนนะครับ แล้วก็ต่อไปก็กดต่อไปนะครับ ต่อไปก็กดลบโฟลเดอร์ installation ครับ แล้วก็กดเข้าไปที่ผู้ดูแลระบบครับ แล้วพิมพ์คำว่า admin ครับ แล้วก็ใส่ password หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วก็กด login ได้เลยครับ
ចូល Facebook កណាកណាសង
แล้ว
តាមនោះឈ្មោះបងឯង
กดไปที่ view site ครับ เมื่อเห็นหน้าต่างหน้าตาแบบนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ